เมนูนี้มันแปลกมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าปกติอะถ้าต้มแล้วก็คือต้มอันนี้ต้องของอย่างไปทอดแล้วไม่ใช่แค่ต้มนะเคี่ยวอีก
ใช่
เคี่ยวอีก
ต้องไฟเบา
นึกไม่ออกเลย นึกไม่ออกเลยว่าน้องว่าจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ต้องกินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวต้มก็ได้
ๆข้าวสวยก็ได้
แต่ข้าวต้มก็ได้ของป้าแต๋วอะไม่ใช่ข้าวต้มที่เรารู้จักกันนะ
ที่อาอิทเอาข้าวสวยใส่น้ำ
อยู่เชิญอยู่ทีมเดียวกับป้าค่ะ ทีมข้าวสวยใส่น้ำแต่ป้าโต๊ะป้าโต๊ะป้าโต๊ะเออเขาไม่ใช่ข้าวต้ม ป้าต้มแม่พูดอะไรแม่พูดอะไรลูกเหรอคะ กลับมานะคะมาสู่ช่วงนี้ซีรีส์ซ้อแต๋วบอกสูตรเขาไม่ได้บอกกันง่ายๆนะสูตรนะแล้วสูตรก็คือป้าแต๋วพูดมานี่คือแบบเราไม่เคยกินเนาะแม่
ปกปกติมันจะเป็นมะระยัดไส้
ใช่
ใช่
แกงจืดแต่
ใช่อันนั้นหนู
ใช่
อันนี้มะระเอามาทอด
รู้จัก
ดูดิแปลกมากเลยอ่ะ
หมูหมูสามชั้นทอดเห็ดหอมทอดกระเทียมเจียว
แล้วอันนี้อะไรอะคะ
อันนี้คือมะระนี่คือนี่นี่คือยังไม่ได้ทอดนั่นทอด
เห็นไหม
อ๋อคือมันต้องทอดมันถึงจะได้สูตรแบบนี้
แล้ว มันต้องทอดใช่ใช่
ใช่
อย่างเงี้ย
ใส่
เมนูชื่อว่าอะไรนะคะ
มะระทอดแล้วต้มแต่มันรู้ชื่ออะไรแต่สูตรนี่เป็นสูตรที่อากงสอน
มันอร่อยกว่ามะระต้มปกติทั่วไป
อันนี้นี่คนจีนแก่ๆโบราณนะเขาจะชอบเพราะทานกับข้าวต้มอร่อยมาก
อ๋ออ่ะ
อืม
ไม่เคยกินเลยไอ้เคยกินไหมคะไอ้กินมะระไหมคะ
เนาะไม่เคยค่ะไออีทกินค่ะกินแล้วไออีทก็แบบว่าอาหมวยเหมือนกันอาหมวยแซ่จูแต่ไม่เคยได้ยินนะคะ
แต่ไม่เคยกิน แม่เคยแม่เคยรู้จักไหมอันเนี้ย
อันเนี้ยไม่เคยกินไม่เคยเห็น
เนาะ โอ้โหอันนี้หากินยากอ่ะเดี๋ยวลองดู
เนี่ยก็เนี่ยก็จะทอดทอดแล้วให้มันมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
อ๋
อืม
อันนี้อันนี้
คือเราควาน
อ
จ้ะ
ไส้ก่อน
ใช่ควานควานไส้แล้วก็ทอดอันนี้ป้าย่อส่วนให้เพื่อจะได้
ค่ะ อันนี้ทอดแล้ว
ทอด
อ๋อ
อ๋
แล้ว
เพื่อความรวดเร็
อ
โอเค
ว
แต่นี้ให้ดู
ค่ะ
เตรียมมาหมด
ว่าก่อนทอด
นี่ทอดให้
เลยนะเตรียมมา
เป็นอย่างนี้
ดูนี่ก่อนทอด
เองหมดค่ะ
แล้ว
กระเทียมนี่ก็คือต้องเจียว
กระเทียมทุบแล้วก็เจียวนะอ่า
ทุบแล้วเจียวเตรียมมาเองอีก
อันนี้เราจะ
เป็นเราเราก็ไปซื้อซุปเปอร์ที่เขา
ติด อ๋อเหรอ
อ่าโอเค
เจียว
อันนี้ทอดให้ดูนะคะว่าก็เป็น before after เป็นอย่างนั้นค่ะ
อ๋อก็คือ
นี่
เวลาเราเอามะระมาทอดน้ำเหมือนการทอดปกติไหมคะคือน้ำมันต้องท่วมประมาณนึง
ใช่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 
แล้วเราใช้น้ำมันอะไรคะป้าแต๋ว
อันนี้ใช้น้ำมันไอ้น้ำมันพืชทั่วไป
อ๋อแล้วอันนี้เรามีอะไรบ้างคะป้าแต๋วอันนี้
อันนี้ก็จะมีกระดูกคาตั้งอ่ะ
คาตังแปลว่าอะไรคะ
คือ
สันหลังก็จะมาลวกน้ำก่อนเพื่อมันจะได้มีน้ำคาวเลือดออกไป
ดูดิ
ทำไมเราต้องใช้สันหลังอะคะ
อ๋อมันจะเป็น
สันหลังมันจะมีมันมีทั้งเนื้อมีทั้งตัวกระดูกมัน
เห็นไหมเป็นเราก็ไปซื้อเหรอก็ซื้อกระดูก
โอ้ก็กระดูกก็กระดูกอะเนาะ
กระดูกก็คือกระดูก
อันนี้เราต้องไปซื้อที่เดียวกันเลยได้ไหมคะ
อันนี้ที่เดียวกันตลาดทั่วไปมีหมด
โอเค
อ่า อันนี้น้ำซุปเริ่มเดือดแล้วค่ะ
อ่ะอันนี้คือน้ำสต๊อกของน้ำซุปป้าจะใช้กระดูกส่วนหนึ่งเคี่ยวน้ำซุปเคี่ยวไฟอ่อนๆ
สต๊อก
ค่ะ
พอเคี่ยวแล้วก็จะเป็นน้ำสต๊อกหมู
เราใช้อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้นี่พอเคี่ยวแล้วมันก็กระดูกก็จะนิ่มแล้วไงก็ไม่เอาละก็เอาแต่น้ำ
อ๋อค่ะ
เอาแต่น้ำน้ำสต๊อก
พอน้ำน้ำเดือดก็จะใส่กระดูกหมู
อ่าใส่มา
ทอด
ยากไหมป้า
มันไม่ยาก
ใส่มะระเลยเหรอคะ
เสร็จแล้วก็ ใส่มะระ
มันหลายหลายขั้นตอนเนาะมันหลายขั้น
อ่า หลังจากใส่กระดูกหมูลงไปแล้วเราก็ใส่มะระที่ทอดไปแล้ว
กระดูก
ค่ะ
แล้วก็จะใส่เห็ดหอม
เห็ดหอมอ๋อแล้วก็ใส่ไปพร้อมๆกัน
เห็ดหอม
ใช่
เลย
แล้วก็หมูสามชั้น
ค่ะ
สามชั้นค่ะ
กระเทียม
กระเทียม
อันนี้ก็จะใส่ซุปก้อนสักก้อนหนึ่ง
ก่อนปรุงรส
แล้วอันนี้อะไรบ้างคะป้าแต๋ว
อันนี้คือซีอิ๊วขาว
เห็ดหอมไหมคะซีอิ๊วขาวเห็ดหอมไหมคะ
ซี อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ซีอิ๊วขาวอะไรก็ได้ ก็คือซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนแล้วก็
แล้วก็ซอส
ซอสถั่วเหลือง
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
อันนี้โรย
อ๋ออันนี้แค่โรยก็คือโรยไป
อ่า
โรยแล้วก็ปิดอ่า
ตอนนี้เลยเหรอคะ
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝา ปิดฝา
มะระทอดกับมะระถ้าเราไม่ทอดมันจะกินแล้วเรามันรสชาติต่างกันไหมคะ
ต่างค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลองชิมเดี๋ยวจะเสร็จแล้วหนูลองชิม
ได้ ได้ เมนูนี้มันแปลกมากเลยเพราะว่าปกติอะถ้าต้มแล้วก็คือต้มเราไม่ต้องเอาของไปทอดก่อนใช่ไหมคะแต่อันนี้ต้องของอย่างไปทอดแม้กระทั่งกระเทียมก็ไปเจียว
ใช่ ยัดไส้ ใช่ใช่นั่นสิคะ
ใช่
แล้วค่อยใส่เข้าไป
น้ำก็ไม่เหมือนใช่
เห็ดก็ไปเจียว
เราไม่ใช่แค่ต้มนะเคี่ยวอีก
เคี่ยวอีก
ต้องไฟเบาๆเพราะมันต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆ
อ๋อคือเคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆ
นานเท่าไหร่คะซ้อแต๋ว
เป็นเกือบชั่วโมงอ่ะ
นึกไม่ออกเลยนึกไม่ออกเลยว่าน้องว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ป้าแต๋วค่ะแล้วอันเนี้ยระหว่างเราเคี่ยวประมาณเกือบชั่วโมงเราต้องเปิดมาคอยดูไหมคะ
ก็นานๆเปิดดู
ไฟมันอ่อนอยู่แล้ว
ต้องให้ไฟเบาๆไม่ต้องเดือดเยอะถ้าเดือดถ้าเดือดมากมันจะมันจะมันจะเละแล้วไม่มันมันมากเกินไป
อ๋อเพราะนั้น
แล้วพอเปิดดูแล้วเราคนหรือเราอะไรไม่ต้องคน
ไม่ไม่คน ไม่
ห้ามคน
ถ้าไฟอ่อนมันก็ก้นมันไม่ไหม้ค่ะ
อ๋อเหรอคะโอ้ยไอ้ยังรู้เยอะกว่าหนูอีก ป้าเขาก็ทำอาหารบ้านคนจีนนะคะสมัยก่อนเขาอยู่ร้านทองอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่เขายังบอกเขาไม่เคยเห็นใช่ร้าน
แล้วทองแม่ทองใบอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
ทองแม่ทองใบใช่แล้วเขาก็ทำอาหาร
เออถ้าตอนนี้ไปซื้อมีส่วนลดไหมคะ
มี มีด้วยเหรอ
ประตูน้ำอ่ะ
มีด้วยเหรอ
ไม่ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ตรงตลาดประตูน้ำ
โอ้
โอ้ อุ๊ยหอมด้วยลูก
หอมมาก
หอม
เคี่ยวไปเมาไปได้เวลาเปิดหม้อแล้วค่ะ
เปิดไหม
ถูทำไมอ่ะ
เปิดไหม
โอเค
โอ้ย
ทุกอย่างมันดูเปื่อยกลิ่นไม่เหมือนต้มจืดก่ลิ่นเหมือนต้ม
เออใช
มันจะ
อาหารจีนอะนะคะต้ม
มันจะมีกลิ่นเห็ดเห็ดหอม
อ่
ค่ะ
เ
นี่นะคะ ก็คือป้าแต๋วบอกว่าอันนี้ต้องกินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวต้มก็ได้
ข้าวสวยก็ได้
แต่ข้าวต้มก็ได้ของป้าแต๋วอะไม่ใช่ข้าวต้มที่เรารู้จักกันนะ
ที่อาอิทเอาข้าวสวยใส่น้ำ
อยู่เชิญอยู่ทีมเดียวกับป้าค่ะ ทีมข้าวสวยใส่น้ำแต่ป้าโต๊ะป้าโต๊ะป้าโต๊ะเออเขาไม่ใช่ข้าวต้ม
ข้าวต้ม ข้าวต้ม
แม่พูดอะไรแม่พูดอะไรลูกเหรอคะ
จะมีเคล็ดลับในการต้มข้าวต้มอีกนะคะ อย่างคาดไม่ถึงเลยค่ะ
เออยังไงคะป้าแต๋ว
ยังไงคะ
คือน้ำต้องเดือด พอน้ำเดือดแล้วเราถึงค่อยล้างข้าวข้าว
ค่ะ
นั่น
หอมมะลิใหม่นะพอใส่ข้าวไปแล้วเราต้องคนตลอด เพื่อให้ฟองมันปิ่มปิ่มหม้อ
ค่ะ
คนเพื่อให้น้ำมันฟองมันขึ้นแล้วน้ำมันจะเหนียว
อ๋อมันจะได้ข้าวต้มแบบ
ข้าวต้มน้ำเหนียวเหนียว
น้ำ
อ่าน้ำเนี่ยเนี่ย
เอออย่างนั้นน่ะอร่อ้ยใช่ใช่
โอ หากินยากนะแล้วเราใช้ไฟแรง
ใช่
ต้องไฟแรงต้องไฟไฟให้น้ำเดือดอ่ะถ้าน้ำไม่
แค่ไหนคะ
อ่า
เดือดใช้ไม่ได้
เราต้องคนอยู่นานไหมอะป้าแต๋ว
คนจนข้าวเม็ดข้าวสุกคือมันเหลือเป็นไตนิดๆก็ปิดไฟแล้วมันควรจะอืดก็เม็ดข้าวจะสวยพอดี
โอ้โห
คนโบราณโบราณเขาทานข้าวต้มเป็นนะเขาจะต้องทำอย่างนี้
เดี๋ยวอีได้โทรบอกสามีให้ทำแบบนี้นะคะ
เรามาชิมดีกว่าไหมแม่
อาชิมไหม เอาช้อน
อยากชิมเกิดนี่ครั้งแรกใน
นี่อยู่นี่ค่ะ
ชิมเลยชิม
ชีวิต
อาค่ะน้องขวัญอ่ะ
เลย อ่ะ
โหนี่นี่หนูไม่เคยกินมะระเลยนะคะป้าแต๋วเพราะว่าหนูกลัวขมแต่ป้า
อ๋อ เหรอคะ
อ่ะ
อ๋อ
แต๋วบอกว่าอันเนี้ยไม่ขม
ลอง
ประชันด้วยประชันด้วย
เพราะฉันกินกับขวัญได้
อืม ป้าต้องชอบเพราะมันละลายในปาก
เออ
อืม
ป้า
ใช่มันกลมกล่อม
ขมไหมขมไหม
ไม่ขมเลยใช่ไหม
มันไม่ขมค่ะมันมันไม่ทิ้งความเป็นมะระแม่เหมือนขิงมันไม่มันไม่ได้แบบทิ้งรสเผ็ดแต่มันเป็นเผ็ดที่ที่มันกลมกล่อมเข้าไปอ่ะ
เหรอเหรอคะอืม
เออ
อุ้ยอร่อย
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยประธานถ้ามาลาต้มเนี่ยที่ที่ที่ยัดไส้ใช่ไหมคะแล้วมันก็เคี้ยว
ค่ะแล้วใส่หมูสับ
มันก็ใช่ยัดไส้หมูสับนะมันก็จะอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะแต่ว่าพอเอามาทอดแล้วก็ตุ๋นอีกตั้งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคือมันจะฉ่ำอะค่ะมันฉ่ำมันละมุนแล้วมันนุ่มมันหวานโดยที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ
ดูไม่ออกว่าทอดก่อนเลยอ่ะมันละลายในปาก
อร่อย
อร่อย
สรุปแล้วสามคำแล้วค่ะชิมยังไงไม่ได้สามคำเขาไม่เรียกชิมใช่ไหมคะ
ความขมก็ยังอยู่
กินไม่ได้อ่ะ
นี่ดูป้าชาน
โอ้อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อย
อร่อยเห็นไหมป้าฉันบอกอร่อยอร่อยจริง
เขากินได้ ไม่ขมเขาไม่กินมะระปกติเขาไม่กินมะระใช่ค่ะ
เนอะ อ๋อเหรอคะ อ๋อ นิดนิดเออ
เออมันต้องขมอ่ะ
มันกลมกล่อมนะ
อืม ออจีนหรือทำกับข้าวอร่อยนะ
รายการเราผู้ใหญ่ดูเยอะค่ะอันเนี้ยไม่ต้องกลัวเลยผู้ใหญ่กินได้
ใช่
นะคะคือเมื่อกี้มันไม่ได้ชิมหมูสามชั้น
เอ้า
อร่อย
แสดงว่าชอบจริงนี่หมดเลยหมดเลยหมด
โอเคเถอะ
เดี๋ยวยังไม่หมด ยังมีอีกซีรีส์ในซีรีส์นี้ยังมีเมนูอื่นอีก จะเป็นเมนูอะไรเตรียมแชร์สูตรไว้ได้เลย แล้วก็จะไปทำขายก็ได้เนาะ
ใช่
ถ้าทำให้มีอาชีพให้มีรายได้ป้าแต๋วยินดีมากๆเลยนะคะ
อ่า ใช่
ก็วันนี้ขอบคุณป้าแต๋วอีกรอบนึงนะคะ
ใช่
ที่แบบสูตรเกิดมาไม่เคยเห็นนะคะ ซึ่งป้าแต๋วว่าโหยเขาทำเก่งจริง
เออเก่ง
เดี๋ยวคราวหน้ามาบอกสูตรเพิ่มเติมอีก จะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามนะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story
อย่ากดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story
เย้